สวัสดีครับสวัสดี FC แฟนๆคอหวยทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้แอดก็จะมาลง แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1เดือน12นี่นะครับ ของ เจ๊กุ้งพารวยนะครับเจ๊กุ้งพารวย2ตัวเน้นๆนะครับ ท่านบอกมา98นะครับ2ตัวเน้นๆเนาะแล้วก็ให้ระวัง68ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น เลขเด็ดของเจ๊กุ้งนะครับ มาต่อด้วย หวยสัญจรนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีเลขอะไรบ้างทุกคนดูดีๆนะครับ มีเลข53นี่คือผู้ว่าคนที่53 49นี่น่าจะเป็นเลขอายุนะครับ50ก็เลขอายุเนาะ788 788จำนวนผู้ว่านะ แล้วก็999นี้น่าจะเป็นทะเบียนรถนะครับ998ทะเบียนรถก็จะมีน่าจะเป็น2คันนะทุกคน999เนาะแล้วก็1818นะครับ อันนี้ก็เลขเกี่ยวกับ ผู้ว่าของจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็มีเลข53 49 50 788ก็ตัดเล่น2ตัวบ้างนะ7887เนาะแล้วก็99 1818เนาะแล้วก็8998ด้วยนะครับน่าตัดเล่น2ตัวนะครับทุกคน โอเคนะครับเรามาดูอีกอาจารย์ท่านนี้เลยอันนี้ก็เป็น เลขเกี่ยวกับผู้ว่านะ มาดูแอด มิสานะครับนี้ ท่านให้ชุด3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับมา เรามาดูชุด3ตัวของอาจารย์แอดนี้ท่านให้094นะครับ994 494แล้วก็894 004 404 804นะครับมาดูชุด2ตัวท่านให้เลข8494เนาะก็จะเป็นตัดเล่น เลขชุด3ตัวนะครับมี04 08นะครับ93 32 34แล้วก็53นะครับกันด้วยนะ33ด้วยนะครับ ของอาจารย์นี้ท่านให้ทั้งชุด2ตัวแล้วก็3ตัวเนาะบนล่างนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกข้อมูลทุกอาจารย์ทุกเลขทุกสำนักเนาะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่คอยเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เรามาดูอีกอาจารย์ท่านต่อไปนะครับว่าท่านจะให้เลขอะไรบ้าง ทุกคนมาดูแอด อาจารย์น็อตตี้นะครับอันนี้อาจารย์น็อตตี้ งวดที่ผ่านมานี้ น่าจะเข้าเลขธูปนะครับทุกคนโอเคเนาะเลขธูปกลับหัวเลข6เป็นเลข9นะครับ เรามาดูอาจารย์น็อตตี้ให้งวดนี้คือเด่น9นะครับเด่น9มี98 38นะครับแล้วก็91นะเม็ดเดียวของอาจารย์น็อตตี้ท่านให้93นะครับ93หรือว่า39นั่นเองเนาะ มาดูชุด3ตัวบ้างนะครับชุด3ตัวมี938นะครับทุกคน แล้วก็139หรือว่า193นั่นเองนะครับ อย่าลืมนะอาจารย์น็อตตี้ งวดที่ผ่านมาไม่เข้าเนาะแต่ว่าเข้าเลขธูปนะครับ ก็มาลุ้นต่องวดนี้อาจารย์น็อตตี้ให้เลข9มาพูดเน้น93นั่นเองนะครับ มาดูอันนี้ก็เอาให้รวยนะครับทุกคน มาดู หนังสือเอาให้รวยนะครับของ ปฏิทินหนังสือเนาะ เอาให้รวยงวดนี้ได้เลข6นะครับทุกคน มี60 61 63แล้วก็64นั่นเองเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็ ชุดเป็น เอาให้รวยนะครับท่านให้เด่น6เนาะเด่น6มี60 61 63แล้วก็64นะ โอเคนะครับถ้าชอบอาจารย์ท่านนี้ก็ จดไว้นะครับท่านให้เลข6นะ ซึ่งชอบอาจารย์ใดก็จดไว้นะครับ แต่ละคนเรา ติดตามอาจารย์ไม่เหมือนกันนะครับ บางอาจารย์ก็เข้าแม่นเนาะบางอาจารย์ก็ไม่เข้านะครับแล้วแต่ หลากหลายอาจารย์หลากหลายสำนักนะครับทุกคนติดตามไว้กันเองนะ มาดูของอันนี้เลยครับทุกคนเลขธูปปู่เนาะ เลขธูปปู่นี่ก็รู้สึกว่า เงียบไปหลายงวดนะครับทุกคน เรามาดูงวดนี้ ท่านให้เลข681นะครับทุกคน681ก็จะไปตรงกับเลข ทะเบียนรถผู้ว่าเนาะ เลขทะเบียนรถผู้ว่าก็มี1818นะครับ ทะเบียนรถ ผู้ว่าแล้วก็ มาตรงกับเลขธูปนะครับ681โอเคเนาะตัดเล่น2ตัวก็จะได้8118 6116หรือว่า6886นั่นเองเนาะ โอเคนะครับก็อย่าลืม ท่านไหนเข้ามาดูใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องแอดก็ จะสรรหาทุกอาจารย์ทุกเลขนะครับมาลงให้เนาะ ได้พิจารณากันเองนะครับ มาดูของอาจารย์แอดปรีชาบ้างนะครับทุกคน แอดปรีชาท่านให้ วิ่งรูด5นะครับ วิ่งรูด5อันนี้น่าจะเป็นชุด3ตัวข้างบนนะครับ มี981 981ก็ตรงกันอีกแล้วเนาะ81ทะเบียนรถผู้ว่านะครับ981 850 581นะครับ แล้วก็953เนาะ เรามาดูฝั่งชุด2ตัวบ้างนะครับทุกคน มี85 50 71 81 98นะครับแล้วก็91ด้วย91ก็จะไปตรงกับเลขของอาจารย์น็อตตี้นะ95 93 93ก็ตรงกับเลขอาจารย์น็อตตี้เนาะ53ด้วยนะครับทุกคน รู้สึกว่า93 9 81 นี่ก็ตรงหลายอาจารย์เนาะ ทุกคนก็ ดูเอาเองนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกคน อาจารย์แอดครูปรีชาท่านให้ชุด3ตัวนี้วิ่ง5เอาลูดเนาะ แล้วก็ชุด2ตัว บนล่างครับ ก็มี 85 50 71 8 1 9 8 9 1 9 5 9 3 แล้วก็ 53 นั่นเองเนาะ โอเคนะครับเรามาดูอีกอาจารย์ท่านนี้ ว่าท่านให้เลขอะไรบ้าง ตามด้วยอาจารย์แอดมาลีทุกคน แอดมาลีนี่คือเด่นบนนะครับเลขเด่นบนนั่นเอง ให้มามี เลข5เลข8เลข9นั่นเองนะครับทุกคนนะ เลข5เลข8เลข9เนาะอาจารย์แอดมาลีท่านให้มา เด่นบนนะครับบนอย่างเดียวเนาะ แล้วถ้าเป็นเลข9นี่กับเลข8นี่ก็จะตรงหลายอาจารย์อยู่นะ มี91 93 81อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณแอดมาลีนะครับเลข เด่นๆนะครับ โอเคเรามาดูอีกอาจารย์ ท่านนี้นะครับทุกคน อาจารย์ท่านนี้งวดที่ผ่านมาเข้าไหม นี่ ไอ้ไข่ให้โชคนะครับอันนี้คือ ข้างบนนะครับทุกคน คลิปก่อนที่แอดลงให้นะคือข้างล่างเนาะไอ้ไข่ให้โชคนี่จะแยกออกนะครับมีข้างบนและข้างล่างไม่เหมือนกัน ส่วนข้างบนนี่แอดไอ้ไข่ให้โชคนี่ท่านให้477นะ477นี้ก็ตัดเล่น2ตัวก็จะมี77นะครับ74แล้วก็70นะครับไม่รู้ว่า70มาจากไหนเนาะ แต่ว่าในตัดเล่นก็จะมีแค่74กับ77แค่นี้เองนะครับแต่ว่า70นี้อาจารย์ท่านจะให้เพิ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ โอเคนะครับอันนี้ไอ้ไข่ให้โชคนะครับชุดข้างบนนะ ส่วนข้างล่างนะลงไปให้แล้วนะครับแยกกันเนาะ ตัวเลขจะไม่เหมือนกันบนล่างของอาจารย์ไอ้ไข่ให้โชคนะครับ แล้วก็ชื่นชอบอาจารย์นี้ก็จดไว้เลยนะครับท่านให้เลข น่าจะเด่น 7นี่แหละเนาะ มี477แล้วก็74ตัดเล่น2ตัวแล้วก็77ด้วย มาดูของอาจารย์ แอด ระพีพงศ์นะครับทุกคน อาจารย์ท่านนี้ท่านให้ก็ ท่านให้เน้นนะครับเน้น9รอง8ท่านว่าอย่างนั้นนะครับเน้น9รอง8เรามาดูชุด3ตัวนะครับ497 498นะแล้วก็ส่วนข้างบนก็เน้นนะครับ97หรือว่า98นั่นเองเนาะแล้วมาดูชุด2ตัว ข้างล่างเนาะ น่าจะมี96 94 95 87 86แล้วก็88นะของอาจารย์ท่านนี้ทุกคน ก็ จดไว้เลยนะครับ FC ของอาจารย์แอดพีระพงษ์นะ ของอาจารย์ แอดระพีพงษ์เนาะ ก็เข้าอยู่นะอาจารย์ท่านนี้ท่านให้มาก็แม่นอยู่ วันนี้ท่านให้เน้น9นะครับเน้น9ก็ไปตรงกับอาจารย์น็อตตี้เหมือนกันนะอาจารย์น็อตตี้ก็เน้น9วันนี้ ลองดูว่า9จะมาไหมเนาะ โอเคครับเรามาดูอีกอาจารย์ท่านนี้ นกตาทิพย์นะไม่รู้ว่าแอดลงให้แล้วหรือยัง แต่ถ้ายังไม่ลงก็ลงใหม่หรือว่าลงซ้ำนั่นเอง นกตาทิพย์นะครับงวดนี้ให้เลข6เลข6นะครับของนกตาทิพย์ท่านให้มา ก็ มี61 64เนาะ67แล้วก็68นะ68นี่น่าจะไปตรงกับเลขของอาจารย์เจกุ้งนะ เจกุ้งพารวยนะครับ68โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลขเด่นของทีมงานนกตาทิพย์นะ ท่านให้เลข6งวดนี้ ก็ตามลุ้นกันนะครับว่านกตาทิพย์ท่านจะให้แม่นไหม มี61 64 67แล้วก็68เนาะแต่ถ้าให้เน้นๆเนี่ยก็67กับ68นี่2ตัวนี้ก็สวยโอเคเนาะ เรามาดูอาจารย์ท่านต่อไปครับ อาจารย์ท่านนี้ งวดที่ผ่านมาเข้าไหมครับ แอดสุริยานะครับ แอดสุริยาท่านให้เลขอะไรบ้างทุกคนสัญจรโคราชท่านบอกว่าวิ่ง9วิ่ง9ก็จะไปตรงกับอาจารย์น็อตตี้อีกแล้ว อาจารย์น็อตตี้ช่วงนี้ก็มาแรงอยู่นะครับ วิ่ง9นะครับของแอดสุริยานะครับหนุ่ม สัญจรโคราชเนาะท่านบอกว่า94 96 98แล้วก็99นั่นเอง วิ่ง9ทุกคนได้ตังค์เลยท่านบอกว่าวิ่ง9บนล่างก็ได้นะครับมี94 96 98แล้วก็99เนาะ98นี่ก็จะตรง หลายอาจารย์อยู่เนาะ94 95แล้วก็99มีเบิ้ลด้วย ก็แอดก็ขอขอบคุณนะครับทุกข้อมูลทุกอาจารย์ทุกสำนักทุกเลขนะ เรามาดูอีกอาจารย์ท่าน นี้ครับ เหนือเมฆนะครับของอาจารย์นี้ท่านบอกว่า ข้างล่างตรงๆบอกว่าอันนี้ให้ข้างล่างตรงๆครับ มี84นะครับ85 86 94 95 96 04 05แล้วก็06นั่นเองนะครับ มาดูของที่อาจารย์ท่านเน้นให้ก็คือ เป็นวงเล็บนะครับ วงกลมเนาะ มี84 85 86 04แล้วก็06นะอันนี้ก็จะเป็น เลขที่อาจารย์เน้นให้นะครับมีทั้งหมด2 4 5ตัวเนาะมี84 85 86 04แล้วก็06นั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็น ของเลขอาจารย์ของเหนือเมฆนะครับท่านให้มา สุดท้ายนี้ก็แอดก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกสำนัก ทุกเบอร์นะครับแล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ